ครับผมสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ มื้อนี้นะครับพามาเบิ่งวิธีการหว่านหญ้ารูซี่นะครับ หญ้ารูซี่ หลังจากที่ไถไปแล้วสองเทื่อนะครับนี่ไถสองเทื่อ แล้วก็สิเอาหญ้ารูซี่มาหว่านนะครับ อันนี้ใส่หลายครับหว่านให้ทีเลย เพราะว่าพื้นที่ประมาณไร่ครึ่งใส่ประมาณ7 โลนะครับสิหว่านให้มันหนาเลยนะครับ เพราะว่ามันพื้นที่เก่ามันสิมี แป้งเก่าก็คือแป้งหญ้ารูซี่นี่แหละครับ8 ปี 8 ปีเก็บผลผลิตได้8 ปีแล้ว แต่ว่า หลังๆมานี่มันสู่หญ้าดาวกระจายขึ้นนะครับ มันหลายโพดก็เลยไถหว่านใหม่นะครับ เป็นหญ้าที่ผลผลิตสูงเนาะครับ เนี่ยลูซี่ เนี่ยครับหว่านแล้ว เนี่ยเดี๋ยวขอเบิ่งเม็ดมันนะครับ ขอเบิ่งเม็ดหญ้าเนี่ย นี่นะครับเม็ดหญ้าก็จะเป็นจังซี่
หวานแตก
อันนี้สิหว่านแบบหนาเลยนะครับเนี่ยเพิ่นหว่านแบบหนาเลยนะครับเพื่อที่จะให้มันเกิดทีๆเลย อันนี้คืออันต้องเฮ็ดแบบนี้ครับ
ก็แค่ให้เมล็ดหญ้าน่ะเขาสัมผัสหน้าดินก็พอค่ะ เพราะว่าถ้าลึกกว่านี้มันก็จะเน่าอ่ะ
อ๋อบ่ต้องไถกบบ่
ไม่ต้องค่ะไม่ต้อง
อ๋ออันนี้คือว่าไถพรวนแล้วก็หว่านข้างบนแล้วก็เอารากกิ่งไม้จังซี่บ่ครับ
ใช่แค่ให้เขาสัมผัสหน้าดินก็พอ
อ๋อ
นะคะหญ้าพวกนี้
มันก็อิงธรรมชาติเนาะแบบว่ามันปลิวไปมันก็เกิดเนาะ
ใช่
ครับผมหญ้ารูซี่นี่ชอบอันที่แบบไหนครับ
ก็ที่ดอนไหม ที่โคก
อ๋อ
จากเขาไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่
ครับปลูกในนาได้บ่ครับ
ไม่ได้อะ
อ๋อน้ำขังมันสิ
ใช่น้ำขังมันจะเน่า
อ๋อครับ ก็เป็นแบบว่าที่น้ำไม่ขังที่โคกเนาะ
ใช่ใช่
เออปลูกในนาคันน้ำบ่ขังนี่ได้บ่
ไม่ได้ค่ะ
อ๋อแบบดินมันสิแฉะอ๋อดินแฉะมันก็เฮ็ดให้เน่าได้บ่ครับ
ใช่ ใช่ใช่มันรากมันเน่าเนาะ
ครับผม
มันเสียหาย
ครับผม กับผมหญ้ารูซี่นี่ปลูกเทื่อเดียวนี่เก็บเกี่ยวได้หลายปีบ่ครับ
หลายปีค่ะ ชุดแรกที่ปลูกก็คือเกือบ10 ปีนะคะ
อ๋อ ก็คือว่าเฮา อันตัดแล้วก็ใส่ปุ๋ย
ใช่ตัดแล้วใส่ปุ๋ย ก็รอน้ำฝนตอนช่วงที่ไม่มีฝนเนี่ยมันก็จะไปเนาะก็จะไม่เห็นมัน
อ๋อหมายความว่าหน้าแล้ง
ใช่ แต่เวลาฝนตกมาเนี่ย ใส่ปุ๋ยมันก็งอกขึ้นมาใหม่
งอกขึ้นมาใหม่อีก
ใช่
ตัดได้ไปอีก
ใช่ตัดได้อีก
อันนี้คือปลูกใหม่ครับสัน
อันนี้ปลูกใหม่เพราะว่ามันหลายปีแล้วเนาะมันหลายปีแล้วทีนี้มันแพ้ตัวหญ้าดาวกระจายนะ
ครับ
นั่นแหละ แล้วทีนี้เราก็จะลงหญ้าใหม่ด้วย แล้วก็ลงพันธุ์ใหม่เพิ่ม
โอ้แต่ก็คุ้มเนาะปลูกเทื่อเดียวอยู่ได้เป็น10 ปี
ยกคุ้มค่ะ คุ้มเลี้ยงวัวจนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายพออ่ะ
ไอ้1 ไร่ครึ่งนี่เลี้ยงควายได้ประมาณจักโตครับ
เคยมีถึง9 ถึง 10 ตัวนะ
เพราะว่าตัดไปแล้ว อันตัวบ่ทันตัดแล้ว อันตัวตัดก่อนมันก็งอกขึ้นมาใหม่อีก
ใช่ใช่เราตัดตรงนี้ละครั้งแรกเนาะกว่าเราจะไปตัดถึงนู่นตรงนี้มันก็งอกขึ้นอีกอะ
โอ้ นะครับ น่าสนใจหญ้าหยังเกาะครับหญ้าหยังเกาะ
ค่ะ หญ้ารูซี่
หญ้าลูซี่โอ้
ค่ะ
นะครับ
แต่ครั้งนี้ก็จะลงสวีทจัมโบ้ด้วย
สวีทจัมโบ้อ๋อ
ใช่ที่ต้นมันเหมือน
เดี๋ยวมา
ข้าวโพดน่ะ
อ๋อ
เอาเก็บไว้พันธุ์
ครับผม
อยากเอามาลงไว้เราจะได้เก็บเมล็ดพันธุ์
ครับ มีหยังแนะนำบ่ครับเกี่ยวกับอันเกษตรกรที่ว่าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่น่ะน่า
ก็แนะนำเพราะว่าหญ้าธรรมชาติเนี่ยมันไม่พอหรอกทุกวันเนี่ย
อืม ครับ
ก็ใครมีพื้นที่มีทุนนิดหน่อยก็เออซื้อเม็ดหญ้ามาหว่านลงแปลง
โลจักบาทครับนี่ลูซี่
อันนี้สั่งจากเน็ตนะคะกิโลละ80 บาท
โอ้ก็บ่แพงเนาะ
ใช่
อ๋อ แล้วปลูกเทื่อเดียวเก็บเกี่ยวได้เป็น10ปี
ใช่ตามตลาดนี่น่าจะร้อยบางเจ้าก็ 104 103 105 106 แล้วแต่
อืม ครับ
อันนี้เราสั่งจากเน็ต
อืม ครับ
จากเพื่อนที่เขาปลูกแล้วเขาเก็บเม็ด
โอ้ อันมีวัวมีควายเจ้าของก็ต้องมีแปลงอาหารให้มันเนาะ
ใช่เพราะอาศัยหญ้าธรรมชาติแต่ก่อนมันไม่พอแล้วทุกวันนี้
ครับ เพราะว่าบางเทื่อมันไปเขาบางเทื่อเขาก็ฉีดยาหลายซุมื้อ
ใช่ใช่นั่นสำคัญเลย
อ๋อตอนนี้มีควายจักโตครับ
ตอนนี้เหลือวัวเหลือควายอยู่สี่ตัว แล้วก็วัวอีกสองตัว
อ๋อ นะครับ
ค่ะ
ครับ ขอบคุณหลายๆครับ คลิปนี้ครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ นะครับ ขอบคุณหลายๆครับ พี่น้องที่ติดตาม YouTube นะครับ ฝากติดตาม YouTube ช่องดอกป่าคาเปลยนะครับผม แล้วพ้อกันคลิปใหม่ครับผม สวัสดีครับ